ไปติดตามข่าวคราวของคุณเอส กันตพงศ์กันหน่อย
ค่ะ
เพราะว่าวันก่อนเนี่ยคุณคิตตี้คริสติน่าภรรยาคุณเอส กันตพงศ์มีการโพสต์ข้อความนะคะบอกว่าอยากจะให้กำลังใจขอกำลังใจให้กับคุณเอส กันตพงศ์เพราะวันนี้พี่เอสของเราต้องเข้ารับการผ่าตัดใส่เครื่องกระตุ้นไฟฟ้าหัวใจอัตโนมัติค่ะอย่างที่เคยบอกนะคุณผู้ชมว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีการอัปเดตอาการเรื่อยๆใช่ไหมว่า
ค่ะ
อาการคุณเอสเนี่ยดีขึ้นมากก็จริงนะคะแต่ว่ายังต้องมีการติดตามอาการแล้วก็รักษาอยู่ตลอดนะคะและเนื่องจากว่าเกรงว่าคุณเอสจะมีอาการผิดปกติทางหัวใจเกิดขึ้นอีกจึงต้องมีการใส่เครื่องกระตุ้นไฟฟ้าหัวใจเผื่อในกรณีฉุกเฉินค่ะทางคุณคิตตี้ก็เลยฝากให้แฟนๆฝากให้ทุกคนเนี่ยช่วยเป็นกำลังใจขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยคุ้มครองให้ทุกอย่างเนี่ยราบรื่นสำเร็จได้ด้วยดีนะคะแน่นอนเที่ยงบันเทิงสดนะคะเราก็ส่งใจช่วยขอให้การผ่าตัดราบรื่นนะแล้วก็พี่เอสกลับมาแข็งแรงไวๆดีวันดีคืนนะคะพวกเรารอกันอยู่นะ
อ๋อ ใช่แล้วนะคะ